คำถามวิจัยกับวัตถุประสงค์การวิจัยแตกต่างกันอย่างไร มีน้องถามมาค่ะว่าสองส่วนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคำถามวิจัยหรือปัญหาวิจัยและวัตถุประสงค์ของการวิจัยนั้นมันเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรขอให้อธิบายให้เข้าใจคลิปนี้พี่จะมาทำให้น้องทุกคนนะคะเข้าใจอย่างชัดเจนคลิปที่แล้วนะคะคลิปก่อนหน้านี้พี่ได้อธิบายว่าคำถามวิจัยหรือ research question หรือว่าปัญหาวิจัยนั้นคืออะไร คลิปนี้ก็จะมายกตัวอย่างแล้วก็เปรียบเทียบกับวัตถุประสงค์การวิจัยนะคะ คำถามการวิจัยนั้นเป็นหมายถึงนะคะก็คือโจทย์หรือคำถามที่ผ่านกระบวนการคิดมาแล้วเป็นอย่างดี นะคะ เป็นคำถามที่เรานั้นต้อง ค้นคว้านะคะ หา หาข้อมูลพื้นฐานก่อน นะคะแล้วก็หาว่าปรากฏการณ์นั้นมันมีปัญหาอะไรมันมีช่องว่างอะไรหรือเราไม่เข้าใจอะไรนะคะก็ตั้งเป็นคำถามคำถามวิจัยนั้น คำถามที่ดีนะคะหนึ่งต้องมีประโยชน์สองก็คือเป็นไปได้สามก็คือไม่ผิดกฎหมายหรือไม่ผิดศีลธรรมจรรยานะคะจำได้นะไปดูคลิปที่แล้วให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนวัตถุประสงค์หรือ objective วัตถุประสงค์ของการวิจัยเราจะต้องมีใช่ไหมคะเวลาเราเขียนบทที่หนึ่งก็จะต้องมีความเป็นมาและความสำคัญของปัญหามีคำถามวิจัยและมีวัตถุประสงค์การวิจัย วัตถุประสงค์การวิจัยนั้นก็คือสิ่งที่เราจะทำเพื่อตอบ ตอบคำถามหรือตอบปัญหาวิจัยนั่นเอง ค่ะเราจะทำอะไรบ้าง นะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะมีไม่เกินสามหรือห้า ห้าข้อนะคะ สามก็กำลังสวยแต่ว่าถ้าจะเป็นสี่หรือห้าก็ยังได้นะคะ ไม่ควรเยอะกว่านี้แล้วนะคะในหนึ่งวิจัย ทีนี้ ในแต่ละวัตถุประสงค์นั้นก็สามารถนำไปตีพิมพ์เป็นเรื่องๆได้นะคะเช่นเรามีวัตถุประสงค์ สาม สามข้อนะคะข้อที่หนึ่งเราก็แยกไปตีพิมพ์หนึ่งฉบับข้อที่สองก็ไปตีพิมพ์อีกหนึ่งฉบับข้อที่สามก็ตีพิมพ์อีกได้หนึ่งฉบับนะคะนี่สามารถแยกกันได้ ทีนี้ เอ่อเรามาดูตัวอย่างก่อนดีกว่านะคะถ้าพูดแบบนี้ น้องๆก็อาจจะยังงงๆนะคะมาดูตัวอย่างว่าคำถามวิจัย แบบนี้วัตถุประสงค์ของการวิจัยน่าจะเป็นแบบไหนมาเริ่มกันนะคะที่กรณีที่เรานั้นไม่ค่อยรู้นะคะไม่ค่อยรู้สถานการณ์คือรู้เรื่องนี้น้อยมากเราอยากจะเข้าใจเราอยากจะเข้าใจสถานการณ์เราอยากจะรู้ปัญหาอยากรู้ความต้องการนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยมีใครมาเคยศึกษาเพราะฉะนั้นคำถามที่เราจะตั้งนะคะคำถามวิจัยที่เราจะตั้งนั้นเราก็จะต้องเป็นเรื่องของการที่ว่าอธิบายสถานการณ์เช่น เราอยากรู้ว่าการเรียนการสอนสามเณรในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมันมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าเราอาจจะพอรู้ในภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานเราพออาจจะพอรู้แต่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น ลักษณะการจัดนั้นมันมันเป็นยังไงนะคะมันเป็นยังไงมันเหมือนหรือต่างจากภาคอื่นๆหรือเปล่านะคะเราอยากรู้สถานการณ์ลักษณะการจัดการเรียนการสอนเราอยากจะรู้อีกค่ะว่า <coughs> เขามีปัญหาหรือความต้องการอะไรบ้างมันมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมในการจัดการเรียนการสอนให้สามเณรและเขามีความต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างเห็นไหมคะเรารู้เรื่องนี้น้อยเพราะฉะนั้นเราก็จะมาศึกษาเรื่องนี้ก่อนนะคะถ้าเรายังไม่รู้เรื่องเบื้องต้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะข้ามไป ตั้งคำถามที่ลึกซึ้งกว่านี้นะคะเราจะเรารู้รู้น้อยเราก็ต้องตั้งแค่นี้พอ คำถามวิจัยก็อาจจะเป็นเช่น การจัดการเรียนการสอนสามเณรในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างไรมีปัญหาอะไรหรือมีความต้องการอะไรบ้าง นะคะชื่อชื่อเรื่องการวิจัยก็อาจจะตั้งชื่อตามนี้เลยก็ได้นะคะเช่น การจัดการเรียนการสอน สามเณรในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นต้นนะคะวัตถุประสงค์ล่ะวัตถุประสงค์ของการวิจัยเราก็อาจจะตั้งว่านะคะหนึ่งเพื่อศึกษาลักษณะการจัดการเรียนการสอน สามเณรในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คืออยากรู้ว่ามันเป็นอย่างไรสภาพการเป็นอย่างไรข้อที่สองอาจจะตั้งว่าเพื่อศึกษาปัญหาและความต้องการของการจัดการเรียนการสอนสามเณรในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เห็นไหมคะ ก็ วัตถุประสงค์ก็คือว่าเราจะทำอะไรเพื่อตอบ คำถามที่เราตั้งเอาไว้ นะนี่คือ กรณีที่หนึ่งนะคะ ทีนี้กรณีนี้นะคะกรณีนี้เนี่ย ก็พี่จะโยงไปให้ทราบนิดนึงนะคะ มีน้องหลายคนก็งงๆเรื่องของกรอบแนวคิดหรือว่าทฤษฎีหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะอันนี้ต้องใช้ทฤษฎีอะไร อย่างคำถามเมื่อกี้นะคะไม่ต้องใช้ทฤษฎีอะไรเลยนะคะน้องๆแค่ เป็นการค้นคว้าหาปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ต้องใช้ทฤษฎีอะไรค่ะนะคะน้องไม่ต้องไม่ต้องใช้เลยทีนี้ ถัดไปค่ะอีกระดับหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้แล้วนะคะหรืออาจจะทำวิจัยเรื่องนี้จบไปแล้วทีนี้เรารู้แล้วค่ะว่าการจัดการเรียนการสอนให้สามเณรในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเป็นอย่างไรมีปัญหาอะไรมีความต้องการอย่างไรเนี่ยเรารู้ละทีนี้เราอยากจะรู้ว่า เด็กที่เด็กที่เป็นสามเณรนะคะที่มาเรียนนั้นเขามีผลสัมฤทธิ์การเรียนเป็นอย่างไรและ มีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนั้น ดีนะคะหรือหรือไม่ดีมันมีปัจจัยอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะคะแล้วก็อาจจะสนใจว่าอาจจะสนใจนะคะว่าเอ๊ะแล้วผลสัมฤทธิ์การเรียนของสามเณรในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กับจังหวัดอื่นนะคะหรืออาจจะยกตัวอย่างเช่นกับภาคเหนือนะคะแตกต่างกันไหมอันนี้อาจจะเป็นข้อสงสัยของเราก็ได้นะคะเราก็อาจจะมาตั้งวัตถุประสงค์นะคะเช่นเพื่อ ศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของ สามเณรนะคะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กับ ในภาคเหนือนะคะสมมุติว่าเราอยากจะอยากจะรู้กับภาคเหนือ หรือถัดไปเราอาจจะตั้งว่าเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นะของทั้งสองทั้งสองกลุ่มนะคะหรือ ถัดไปค่ะวัตถุประสงค์ที่สามอาจจะเป็นเพื่อศึกษาปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น เราก็จะได้คำตอบนะคะเราก็จะได้ มีมีวัตถุประสงค์แล้วเราก็จะได้คำตอบไปตอบคำถามการวิจัยนั้นนะคะนี่ ในส่วนในส่วนที่สองนี้นะคะทฤษฎีเริ่มมาแล้วนะคะทฤษฎีเริ่มมาแล้ว วิชาการเริ่มมาแล้วเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องไปค้นคว้าทบทวนวรรณกรรมว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของของนักเรียนซึ่งอาจจะค้นคว้ามาว่ามีหกปัจจัยนะคะเช่นตัวเด็กเอง ครอบครัวสิ่งแวดล้อมหลักสูตรนะคะอะไรว่าไปนะคะสื่อ อะไรเนี่ยคะเราไปค้นคว้ามาเพราะฉะนั้นเวลาเราเปรียบเทียบหรือเวลาเราศึกษาเราก็เอา ความรู้ที่เราไปทบทวนวรรณกรรมนี้นำมาใช้ในการ เก็บข้อมูลนะคะ สรุปแล้วนะคะก็คือว่า คำถามวิจัยนั้นเป็นคำถามที่เราอยากรู้นะคะเป็นคำถามที่เราอยากรู้อยากได้คำตอบ เพื่อนะคะจะเป็นประโยชน์ต่อไปส่วนวัตถุประสงค์นั้นก็คือเราจะทำอะไรเพื่อ ตอบคำถามเหล่านั้น น้องๆทราบแล้วนะคะก็ลองลงมือทำลงมือเขียนนะคะถ้าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์หรือถามมาได้ใต้คลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ